สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถเข้ามาใหม่นะคะ ตัวนี้เป็นคูโบต้า L5018 นะคะ รถปี 62 เลยนะคะ ลูกค้าสภาพนางฟ้าค่ะ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ปรับฐานล้อได้ด้วยนะคะ มาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดดันดิน่าค่ะ และด้านหลังนะคะ เป็นผาน6ตาช้างนะคะ ตัวนี้สภาพนางฟ้าเลยนะคะ ลูกค้า 115 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ ปี 62 นะคะ 50 แรงม้านะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์ 4 สูบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพตัวเครื่องยนต์ใกล้ๆกันเลยค่ะ สภาพตัวเครื่องยนต์นะคะ ลูกค้าตัวนี้รอยมาร์กจากของใหม่นะคะ อยู่ครบทุกจุดนะคะ รถสวยมากค่ะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อ ไม่มีรอยรั่วซึมนะคะ สภาพสวยเป็นรถไล่เดิมๆ ชั่วโมงการใช้งานน้อยมากๆ ลูกค้าดูสีตามสายเลสนะคะ ตามหัวน็อตนะคะ คือยังเป็นสีทองอยู่เลยนะคะ ตัวนี้คือใหม่มากๆนะคะ น่าใช้มากค่ะ นี่ค่ะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ ไม่มีรอยรั่วซึมแน่นอนสำหรับ L5018 ตัวนี้นะคะ สภาพป้ายแดงค่ะ ตัวนี้เป็นรถยึดนะคะ ลูกค้า ชั่วโมงการใช้งานนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 115 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ เป็นระบบเกียร์รุ่นใหม่ด้วยนะคะ เป็นเกียร์ Synchro Shuttle ค่ะ ตัวนี้สะดวกต่อการใช้งาน มาดูสีสันรอบๆคันกันบ้างนะคะ นี่ค่ะ เป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ รถสวยมากๆนะคะ ลูกค้า รอยการใช้งานคือน้อยมากค่ะ นี่ค่ะ ดูได้เลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ เบาะไม่ขาดนะคะ หลังคาไม่แตกไม่ร้าวนะคะ ยางนะคะ ดอกเต็มทั้ง 4 เส้นนะคะ ยางดอกเต็มนะคะ ใหม่เลยนะคะ กระทะล้อเป็นสีเดิมจากโรงงานค่ะ ยางหลังนะคะ ดอกเต็มเช่นกันนะคะ ใหม่เลยนะคะ ตัวนี้สภาพสวยน่าใช้มากๆ เป็นรุ่นใหม่นะคะ ปรับฐานล้อได้นะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ สวยนะคะ กระทะล้อเป็นสีเดิมจากโรงงานค่ะ นี่ค่ะ ยางดีทั้ง 4 เส้น ดอกเต็มทั้ง 4 เส้นนะคะ ลูกค้าดูด้านหลังของรถนะคะ ตามแขนยกนะคะ ไม่มีรอยออกรอยดามนะคะ รถสวยมากๆ เป็นสีเดิมคู่ตัวจากโรงงานนะคะ PTO ออกมาใหม่ยังไม่ได้เปิดใช้งานนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าสภาพใหม่มากๆนะคะ มาพร้อมผาน 6 ค่ะ ตัวนี้เป็นผาน 6 Heavy Plus นะคะ ใบเต็มนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ สวยนะคะ คันนี้นะคะ ป้ายทะเบียนตง3821 เพชรบูรณ์นะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจคันนี้สามารถแจ้งป้ายทะเบียนมาได้เลยนะคะ สั่งจองคันนี้ได้รับรถคันนี้ชัวร์ค่ะ มีเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนนะคะ ลูกค้าสภาพสวยนะคะ สำหรับใครที่อยู่ไกลนะคะ ถ้าไม่สะดวกมาดูรถสามารถโอนมัดจำได้นะคะ โอนจองเพียง 10,000 บาทเท่านั้นค่ะ พร้อมส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านนะคะ สนใจสามารถโทรสอบถามได้เลยนะคะ รถสวยมากๆ ตัวนี้สภาพป้ายแดงเลยนะคะ แล้วก็เป็นรุ่นใหม่ปรับฐานล้อได้นะคะ ปี 62 นะคะ สนใจโทรได้เลยนะคะ 0819136451 ค่ะ ราคานะคะอยู่ที่ 598,000 บาทเท่านั้นค่ะ 598,000 บาทนะคะ พร้อมส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านมีค่าแนะนำให้ด้วยคันละ 5,000 บาทนะคะ สนใจรีบจับจองกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันนะคะ พร้อมดูระบบไฮดรอลิกกันเลยค่ะ